ครับผมสวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม คศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ได้เขียวก้านตอง สามตัวด้วยกันครับผมนี่ตัวที่หนึ่งครับผมนี่มาติดกับนกตั้งเป็นนกพิษอันตัวที่สองครับผม ครับ อันนี้ตัวที่สามครับอ่าครับนี่ตัวที่สามครับทั้งหมดสามตัวครับผมนี่ครับตัวนี้สวยครับตัวนี้สวย ตัวที่สองครับสวยเหมือนกัน ครับ งามเหมือนกันครับผมภาษากำเมืองเนาะห่อนกงามเนาะอันนี้ เออ